เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจ จัดงานมอบรางวัลด้านธุรกิจผลิตภัณฑ์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ภายใต้แนวคิด ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่ 16 กับรางวัล TOP Brand Award 2021 เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจและเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์ต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จภายใต้มาตรฐานที่ดี และเป็นที่ยอมรับระดับสากล และหนึ่งในธุรกิจและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกในครั้งนี้ คือผู้บริหารสาวคนเก่ง คุณกนกวรรณ สุวรรณพันธ์ จากแบรนด์ Kano's ค่ะ
วันนี้มารับรางวัลนะคะ Top Brand Award 2021 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นสกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Kano จะมีทั้งหมด 7 SKU นะคะ ก็จะมีเซรั่ม มีครีมนะคะ มีกันแดด แล้วก็มีมาร์กหน้านะคะ มีโทนเนอร์ แล้วก็มีครีมแต้มสิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ ทุกตัวนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ รวมสารสกัดที่พรีเมียมนะคะ แล้วสารสกัดของเรานะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เป็นสารสกัดสาหร่ายแดงนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ The China Personal Care and Cosmetic Award 2016 นะคะนี้นะคะผลิตภัณฑ์จำหน่ายมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 เดือน ยอดขายได้ทั้งหมดประมาณ 60,000 ชิ้นค่ะพี่ตั้งเป้าไว้นะคะ ภายในปี 64 นะคะ เราจะปิดยอดอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านชิ้นค่ะพี่ ตอนนี้ก็มีแผนการที่จะส่งออกต่างประเทศนะคะ ที่ดูไว้ก็จะมีประเทศลาวนะคะ แล้วก็ประเทศพม่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะคัดสรรนะคะ แล้วก็ผลิตออกมานะคะ เพื่อตอบโจทย์กับผิวหน้าของคนไทยนะคะ แล้วเราก็ยังมุ่งหวังนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เรานะคะ จะสู่ตลาดได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ปลอดภัยเห็นผลนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะผลิตสินค้ามาหนึ่งตัวเนี่ยค่ะบุ๋มได้ทดลองใช้ 1 ปีนะคะ 1 ปีให้มั่นใจก่อนนะคะ ถึงจะผลิตสินค้า Kano ออกมาค่ะ
และหากใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อหรืออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง สามารถสอบถามไปได้ที่เพจ Kano's Thailand หรือ Line @Kano's1 หรือโทร 021054488 ค่ะ